สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ตอนนี้พวกเราก็เรียนกันมาถึงช่วงของ อี พี ที่หก กันแล้ว ไปต่อกันเลยกับ อี พี ที่หก การใส่ฉากจบให้คลิปของเรา ก่อนเริ่มเรียนอย่าลืมอัปเดตข่าวสารใหม่ๆโดยการกด Subscribe Channel ครูด้วยจ้า ขอบคุณครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้มีอะไรบ้าง ไปเรียนกันเลยกับ FilmoraGo ความเดิมตอนที่แล้วเราเรียน อี พี ห้า การใส่ฉากเปิด วันนี้ อี พี หก การใส่ฉากปิด ไปดูกันว่าการใส่ฉากปิดทำอย่างไรกันครับ ในไทม์ไลน์ของโปรแกรมเราเมื่อเลื่อนไปด้านท้ายสุดจะเห็นเครื่องหมายบวกแล้วเขียนว่า ending หรือฉากปิดนั่นเอง เมื่อกดเปิดมาที่สต็อก เลื่อนไปที่แท็บ ending จะเห็นว่าด้านล่างเลื่อนลงมาจะมีฉากปิดหลายแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นฉากปิดกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งยอดนิยมลองเอามาใช้ดูกด add เข้าไปในงานก่อนนั้นสามารถตัดเวลาได้ว่าเอาให้สั้นหรือยาวตามต้องการ เมื่อต้องการแล้วดูตัวอย่างเสร็จแล้วกด add ได้เลย หลังจากกดแล้ว คลิปฉากจบนี้ก็จะพร้อม Import เข้าไปในไทม์ไลน์ของเรารอโหลดสักครู่เห็นไหมครับ มันจะงอกมาท้ายคลิป ก็เสร็จสิ้นวิธีการใส่ฉากจบสั้นๆแล้ว ง่ายจริงๆ ทีนี้เราก็ใส่ฉากเปิด เนื้อคลิปแล้วก็ฉากจบจะได้เป็นคลิปที่สมบูรณ์ ฉากจบมีหลายแบบ จะทำเองก็ได้จะใช้สำเร็จรูปก็ได้ ในตอนนี้พวกเราทุกคนก็ทำฉากจบเป็นแล้ว ฉากจบมีความหมายมีความสำคัญกับคลิปทุกคลิป เพราะมันเป็นการส่งต่อให้คนดูมีความสุขและอยากดูตอนต่อๆไปหรือบอกความรู้สึกขอบคุณในคลิปนั้นๆ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณครับเรียนจบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆก่อนใครด้วยนะครับ ขอบคุณครับ